ห้องครัวมองดูใจแล้วเย็นดีอ่ะร่มดี
ห้องครัวไม่ไหวครับยุงเยอะ
ส่วนใหญ่ทำอะไรกินแหละผักแก้วปลาหาตามปกติ
ก็ผัดผักบ้างใส่มีนั่นอาหารก็มีหมูขึ้นมาผัดใส่หมู
เอาหมูมาใส่ใส่ตู้เย็นไว้
ครับไม่ใช่ตู้เย็นครับไอ้เป็นในนี่ครับถังเอาน้ำแข็งสั่งน้ำแข็งเอาขึ้นมาแช่ถัง
นี่ไงนี่ของสดไหมตรงตชดกินบ้างก็ได้ ผักสด คือก็เงียบๆ
สาววนรถไปซื้อยังไม่ได้โดนสักป๋องในแค้นใจข้างหลังกินกันอย่างเมามัน อ่ะพี่เช็ดไป ครับ
ทางแสงทางแสง
มีหลอดปะ
โอ้ยต้องใช้หลอดอีกที
ทางแสง
กินน้ำแก้วก่อน
ทางนี้เลยครับ สปอนเซอร์
แกเหนื่อย
มา
เมื่อกี้เป็นสนามหญ้าอยู่ดีๆนะตรงเนี้ยหญ้านี่เป็นสนามอะไรนะ
สนามรบนะ
สนามรบ
พี่พี่จิวพี่จิวอยู่ไหมพี่
อย่าบอกว่าเธอบาป
เจอไหมพี่
นี่ได้แล้วได้แล้ว ทิปหน้าทิปหน้า
มันการคนปีนออกอะเนาะ
ขอไป
น่ากลัว
เช็คชื่อเลยนะ เดี๋ยว ขอเช็คชื่อหน่อย เช็คอินหน่อยเช็คเช็คเช็คอินเช็คอิน นี้ จุดชมวิว
ซื้อมาแสนกว่าบาทแล้วก็ที่ไปลงล็อกกลางแล้วขายไปหมื่นห้า
ดูครับ นี่สัญญาณ สัญญาณเต็มเพีย
สัญญาณดี
ยอด
นี่มันบลูทูธเข้าเอ้บลูทูธเข้าโทรศัพท์ป่ะ
ฮะ
ว่าบลูทูธเข้าโทรศัพท์ด้วยป่ะหรือว่าเราบันทึกต่างหาก
อันนี้เหรอครับ บันทึกมันมีอยู่ในเมม
บันทึกอยู่ในนี้เลย
เอาไปทางโน้นบ้างไปทางโน้นบ้างเออ
ถ้าเป็นของซัมซุงซัมซุงมันจะ
เข้าไปดู YouTube ได้นะพี่สไตล์หัวหินออนแอร์ ทั้งหมดเนี่ยที่เดินทางมาเนี่ยถ่ายถ่าย เข้าไป search หา
ใน YouTube
YouTube ผมทำ YouTube อยู่
อ๋อ
ได้ครับได้เข้าไปดู
อ๋อแต่พี่เข้าลงไปข้างล่างยินหมู่บ้านมาแล้วนี่นะ
ไปแล้ว
ไปมาแล้วไปมา
ที่ส่วนกับเรา
ตามหลังเรามาไง
ก็ตามเราไปทานข้าวนี่ไง
ขึ้นมาตามหลังเรามาเห็นถือกล้องอยู่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้า iPhone เหมือนกันหมด
มาพี่มา ไว้ มานะ ออกมาจาก ฐานตชดครับ
ไม่บอกเลยแล้วน้องแขกไปไหน
พี่หาว หยิบเลยหยิบเลยเออ
อันนี้เลยพี่ อันนี้
เจมส์
อันนี้
หยิบเลยหยิบเลย
นี่รู้ไปโจยไหม
ใช่
ฮะ นั่งไปกับป้าป้าทิ้งเนี่ยเหรอ แล้วลูกเธอจะไหมป้าทิ้งเนี่ย
คุณก็พี่ เอาไปเอา เอาไปยังโจไป
ตัวนี้เปล่า
เอมันนะไปโชคอ่ะ ไปโชคเนี่ย
ยิงนิ่ม
ลงน้ำลงอะไรลุกดินลุกอะไรยิงได้
นิ่มนิ่มยิงนิ่มมาก เอ้นี่นี่นี่ ลองสั้นอ๋อเนี่ย
เพื่อนๆนี่ เข้าไปก็ตามมาสมทบ
มอบให้กับตชดเดี๋ยวให้พ่อ พี่รีแป๊บนะเดี๋ยวพี่รีข้างล่าง
แล้วนี่จะมีตา นี่นี่นี่ ไปเอามามันดู
มามารับมอบไปนี้ขอพี่น้องกู้ภัยด้วยแบ็กกราวด้วยครับแบ็กกราว
ที่อันหนึ่งแล้วก็
ครับ
ไฟท้ายก็ค้างเปล่า
ทางเบรกมือเบรกขั้นเทพ
เนี่ย นี่ประจำการอยู่
ให้ติดป้ายนะคะ
ติดป้ายจอพี่ตชดชัดไหมสองคนเนี่ย
พี่สองคนนี้หลุดต้องเข้าไปตรงกลางอะพี่พี่สองจับตรงกลางข้างหน้าก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้
เท้าดิ
มอบเรียบร้อย
อยู่ได้โอ้โหย้ายไปย้ายมาเที่ยวเขาก่อนพ่อผมเขาบวชไงตอนนั้น
เสร็จสิ้นภารกิจไปอีก ที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจุดชายแดนแล้ว
เราก็จะติดกล้องมั่ง
โอเล่เจอเพื่อนซะแล้ว
ธรรมดาหมอบเลยนะ ธรรมดาหมอบเลยนะ
ไม่ต้องให้ติดบ้านได้เท้า ไม่ต้องให้ติดรองเท้าหรอก
เออไม่ต้องติดรองเท้าแล้วนะใกล้ๆนะ
โลกโลกมันแคบนะมันเจอรุ่นเดียว
โอเล่เจอพักพวกซะแล้ว
ถามที่แรกทำหน้างงไหมอะไรวะถามอะไรกูเนี่ย
ตชด
เห็นได้หน้าไม่งงเลย
เยอะอยู่มิกโกเล่น
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ
กองทัพใช่ไหม
ไม่หมาย
มิกก็เล่น
ตีเราทัพตีเราทัพ
ตีเราทัพเลยอ่ะ
เนี่ย
ทหารบกทหารเรือตำรวจ
ผมถามมารู้จักคนนี้หรือเปล่าตอนแรกอะที่เจอกันใหม่ๆอะ รู้จักไหม
ติดต่ออะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวมากันดิ
เอาไว้สองเบอร์ไปเลย
เดี๋ยวมามาเที่ยว น้องมันอยู่บาง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาสิครับมาสิครับ
มาแน่นอนครับผม
ไม่ต้องเดี๋ยวใช่ไหมมาเลยไม่ต้องเดี๋ยวอ่า
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมาเลย
อ๋อมาเผื่อ
เจ็ดเบอร์แล้ว
happy ending กันไปครับ
เก้าเก้า
มาแล้วเรา
เพื่อนทหารเจอเพื่อนตำรวจ
หกแปดสิบ
จ้า
จ้าจ้าเลย
ตากลมวักเลยน้องอะไรน้องอะไรออโต้ไปแล้วอันนี้น้องอะไร
อันนี้ออติน
ออตินโอออโต้กับออตินโอ้ยจ้าเอ๊ะตากลมวักเลย อุ้ยลมเย็น
เหมาะนะกลางเต็นท์นะกินเบียร์มั้ง
คุยแล้ว
ฮะ
คุยเรียบร้อย เนี่ยทริปหน้าเลย
เหมาะเลยนะ
อ่า
เบียร์เบอร์ทำย่างยุ่งนี่กินเลยนะ
ไปตำรวจมาเรียบร้อยมีเตาปิกนิกด้วย เอาวัตถุดิบมาอย่างเดียว
น่านอนจริง
ไป
กินตื่นไหนสายได้เลยนอนเอียเนี่ยลมเย็น
พาดูบรรยากาศตอนนี้พักกินอาหารเติมพลังอุ้ยมีสำรองอยู่ด้วยเท่าทุนเฮ้ย
นี่พะโล้นี่ไข่ต้ม
สุดยอดเดี๋ยวต้องจัดนั่งแล้วมุมใครมุมมันครับ
จริงๆนะเดี๋ยวให้ไข่ลูก
โอ้โหเพียบเพลี้ยมุมใครมุมมันเลยครับโอ้โหโดนปีกวิเวกคนเดียวเลยครับที่กองทัพต้องเดินด้วยท้องโอ้โหนี่ข้าวมาแบบร้อนๆเลยอ่ะยอด
ไข่ต้มไหม
ใส่ช้อน อันนี้ช้อนอันนี้ช้อนใหม่จะไม่ได้ใช้ ไม่เอาไว้นี่เลย
ขนมครัวกิน
ช้อนไว้ในนี้เลยนะคะที่มาเดี๋ยวมาได้กันแม่ใส่นี่เลย
ไข่ต้ม
เออเราลืมเอาถุงดำมาใส่มันไม่ได้ขึ้นมา
น้ำ
ไปจากตาลหิวไปจากตาล
ต้องลองบ้างละ ต้องลองบ้างแล้วต้องลองบ้างแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอหน่อย
หนทางอีกไกล
ช้อนกินแล้วครับช้อนอยู่ทางนู้นครับ
อ้าว คนสวยยิ้มตักนี่เองตัก
เอาไม่ ได้
ให้นั่งด้วยนะ
นี่ กู้ภัยจิ๋วกู้ภัยจิ๋วอ่า กู้ภัยจิ๋วน้องอะไรลูก ชื่อน้องอะไร ฮะ น้องยิ้มฮะ
น้องออม
ออมโอ้โหเต็มปากเลยน้องออมเต็มปาก รวดกินต่อเลยครับ อ่า โอ้โหหอมหอมเลย
แจ่วไหม
ไข่ พะโล้
ข้าวเหนียวไปสอง
ใช่
ข้าวเหนียวสังขยา
ไข่พะโล้เดินตามหลังมา
รอบแรก
เอาเอาไข่พะโล้ดีกว่าเท่าทุนดีกว่า ขอเท่าทุนนะ
เดินด้วยท้องเดินอย่างเงี้ย
โอเค เรีย หือ หือ โอเค โอ้ย นี่ครับ คั่วกลิ้งไข่พะโล้เท่าทุนเลยนะครับสองใบ เอ่อ อะไรเนี่ยเต้าหู้ก็สองใบ
ครับ
คั่วกลิ้งอร่อยมาก
ใช่